ครับ
ผมนี่เดี๋ยวก็ขาวไหมล่ะนี่
ใช่ครับขาวครับ
ตาก็ฝ้าฟางไหมล่ะนี่
ใช่ครับ
ฟันนี่เดี๋ยวก็หลุดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็หนังคอนี่ก็ยานตุงเต่งตุงเต่ง
มันยานแล้วครับหลวงพ่อ
ไปตายทีละอย่าง
ค่อยๆตายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ตายค่อยๆตายไปตายไปตายไปหูก็เดี๋ยวก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
ครับ ครับ
นี่นะมันตายไปอย่างนี้ท่าน
ครับ
ถ้าไม่ พิจารณาไม่รู้เดี๋ยวพิจารณาเลยถึงจะรู้ว่า มันตกอยู่ในอนิจจัง
ครับ
ในของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร
ครับ
ในตะบันเสื่อมบันโทรม
ครับ
50 ปีก็ขอนคนแล้วคน
ครับ
60 ปีก็ขอนคนเลย70ก็ใกล้จะตายเลย70เลยนี่ก็จะตายแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรมันเป็นบุญเป็นกุศล
หลวงพ่อก็เลยมา
ก็ให้พิจารณาทำช่วย ทำเอาไว้เป็นอนุสรณ์ซะ
ครับ
อย่าไปดูหมิ่นประมาทว่าบุญเล็กบุญน้อย บาปเล็กบาปน้อย
ครับ
ให้พิจารณาว่า
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบุญมีจริงบาปมีจริง บุญก็เห็นทันตาบาปก็เห็นทันตาไม่ไปคอยชนะชนะไหนนักหลานเอ้ย
ครับแล้วความคิดการจะมีคนขับสามล้อไม่เชื่อลอง ไม่เชื่อในศาสนาไม่เชื่อในหลวงพ่ออะไรอย่างนี้ แล้วเขาสตาร์ทรถไม่ติดนี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาลองแล้วเองก็เลยบอกว่าติดซะติดซ้ำก็ติด
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับหลวงพ่อ
ก็บอกเขามันติดมันก็ติดนี่ ก็ของบอกได้
หลวงพ่อไม่ใช่ช่างเครื่องยนต์ทำไมหลวงพ่อบอกให้เครื่องยนต์ติดหรือไม่ติด
ติดซะติดซะ เอาติดไปปุ๊บเอาติดซะติดซะมันก็กระเทือนถึงนั่นมันก็ติดคลื่นแต่เองไม่เคาะมันนี่แหละก็เคาะมันก็ติดนี่
กับอีกเรื่องแหละครับหลวงพ่อเขาบอกว่ามีคนชื่อไอ้ผมอ่านมานะครับชื่อไอ้ยีเขาเอาเศษแก้วมาทิ้งให้หลวงพ่อเดิน
กระเทือน
ตรงที่หลวงพ่อเดินจงกรมหรืออะไรก็ตาม
เดินเนี่ยเองจะไปเหยียบประมาณเราทางคมมันก็เหยียบมาทางมัน คว่ำอยู่อย่างนี้ตัว มันชี้อยู่นี่จะไปเหยียบทำไม
เขาก็เลยเป็นตำนานว่าหลวงพ่อเดินจงกรมเท้าเปล่าเหยียบแก้วไปไม่เป็นไร
ไม่ใช่ดอกอันไหนมันคว่ำอยู่แล้วก็เหยียบไปอันไหนมัน
ครับ
เกิดมันชี้อยู่ก็อย่าเหยียบอ่ะ
ครับก็คือมีการพิจารณาใช่ไหมครับ
ใช่ก็ให้พิจารณาจะก้าวจะเดินก็มีสติสัมปชัญญะ
ครับ
ก้าวหนอ ก้าวหนอมีอะไรมีขวกมีหนามอะไรเราก็พิจารณาจะวางเท้าแล้วก็ให้รู้จะยกเท้าก็รู้
ครับ ครับ
จะไปเหยียบอะไรล่ะก็เดินด้วยสติสัมปชัญญะ มันเข้าใจอย่างมึงเดินก็ได้
ใช่ เข้าใจ
มันก็เดินไปอย่างกูเดิน
ครับ
มันจะมีเป็นผู้พิเศษมาจากไหน
ครับ
ก็คือกัน
ครับถ้าฟังเรื่องเล่าต่างๆอย่างพิจารณาอย่างที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังทุกคนก็จะมีสติที่จะพิจารณาทุกๆเรื่อง
ใช่ ก็เข้าวางไว้เต็มเลยก็จะเป็นดูเดินเลยก็พิจารณานี่มันแก้วเนาะอันนั้นมันคมก็อย่าเหยียบอันนั้นมันคว่ำก็เหยียบไปอันนั้นมันชี้อยู่ก็อย่าเหยียบก็ข้ามไป
ครับ ครับ
พิจารณาก้าวหนอ
ครับ
เหยียบหนอ ยกเท้าหนอก็ตาก็จ้องดูตะบันจะก้าวไปมันจะไปเหยียบยังไงหลานไม่เหยียบดอกยังมันก็เดินได้ยังไงก็เดินได้
ครับ ครับ เพื่อ ครับที่คนล่ำลือว่าหลวงพ่อ รู้ถึงอนาคต จริงไหมครับ
ไม่รู้โดยหลังก็รู้เนี่ย รู้ถึงอนาคตก็ทำไมจะไม่รู้ก็ดูตำรับตำราว่า
ครับ
ต่อไปอนาคตการไกลสิ้นศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนู่นศาสนาพระที่อริยเมตไตรจะมาตรัสเขาก็มีตำนานกล่าวไว้อย่างนี้ ใครจะไม่เห็นแล้ว
รู้ถึงเป็นเรื่องราวเจาะจงบางเรื่องได้ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่ได้หรอก
รู้ว่าอย่างรัฐบาลชุดนี้จะอยู่อีกนานไหมอะไรอย่างนี้หลวงพ่อรู้ไหมครับ
ไม่ได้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 ยังไงอ้วนนี่แจ็คมันจะอยู่ทนไม่ทนกูก็ไม่รู้มัน
อ๋อครับ
ไอ้อ้วนนั้นมันอยากอยู่ทนแท้ๆเลยจักว่าเขาจะอยู่หรือไม่ให้อยู่ก็ไม่รู้
ครับ กลับถามนิดนึงเวลาหลวงพ่อบริกรรมคาถานั่งสมาธิใดๆก็ตามหลวงพ่อมีคาถาว่าอย่างไรครับ
ไม่มีคาถาอะไรโดยหลานนั่งภาวนาตามอัธยาศัย
ครับ
มึงก็ภาวนาได้ใครก็ภาวนาได้รับตา อย่าไปจี้รับตาอย่างนี้รับตาก็ดีๆแล้วก็หายใจยาวๆหายใจเข้าก็ว่า
ครับ
ตาย ตายหายใจออกก็ว่าแน่ ตาย แน่ ตาย แน่แต่มันตายจริงๆเลยนะไม่เหลือดอก
อย่างไรก็ต้องตายใช่ไหมครับเป็นการเตือนตนเองใช่ไหม
ตาย นี่มันเตือนนี่